เดี๋ยว forward engineering แล้วก็ โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาในส่วนของการสร้างฐานข้อมูลนะครับ ในเรื่องของการสร้างฐานข้อมูลเนี่ย เนื่องจากว่าเราใช้ PHP MyAdmin MySQL นะฮะ เนื่องจากว่าเราใช้ฐานข้อมูล MySQL นะครับ ทีนี้ใน MySQL เองเนี่ย มันไม่มี user interface นะครับ เวลาเราสร้างฐานข้อมูลเราจะต้องพิมพ์ command prompt ใช่ไหม create อันนี้มันไม่สะดวกนะครับ มันยากนะฮะ ไม่สะดวก มันก็มีคนพัฒนา ระบบขึ้นมาตัวหนึ่ง แล้วก็ตั้งชื่อว่า PHP MyAdmin นะครับ โดยเขียนโดยใช้ภาษา PHP นะครับ แล้วก็เอาไว้จัดการฐานข้อมูล MySQL โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็ วิธีการเข้าก็คือคลิกที่ตัว W สีเขียวนะครับ แล้วก็เลือก PHP MyAdmin ครับ ของผมมันเข้าไม่ได้ เพราะว่า ผมจะต้องระบุเป็น IP นะครับ ได้ไหมครับ โอเค ก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ นี่คือ PHP MyAdmin นะครับเอาไว้จัดการฐานข้อมูล MySQL นะครับ คือเซิร์ฟเวอร์โดยทั่วไป 100% เลยนะฮะ ใช้มี PHP MyAdmin อยู่ในเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วนะครับ ก็ ถือได้ว่ามีทุกเครื่องนั่นแหละ ตัวนี้ <coughs> เราก็จะสร้างฐานข้อมูลใหม่นะครับ วิธีการสร้างคือกดที่คำว่า database ตรงนี้ครับ นี้เราก็จะสร้างฐานข้อมูลชื่อเดียวกันกับชื่อโปรเจกต์เราเลย ตรงนี้นะครับ ชื่อเดียวกันกับชื่อตรงนี้นะครับ php_training นะครับ ก็ใส่เลยครับ php_training นะครับ collation นะครับ ในนี้เราเลือกเป็นอะไรครับ UTF-8 Unicode CI ใช่ไหมฮะจำได้ไหมครับ เนี่ยตรงนี้ฮะ UTF-8 Unicode CI นะครับ ในนี้เราก็ มาเลือกเหมือนกันนะครับ UTF-8 Unicode CI เหมือนกันนะครับ อยู่ข้างล่างๆนะฮะ เจอไหม เจอไหมฮะ นะครับ พอได้แล้วเสร็จปุ๊บเรากด create นะครับปุ๊บ อ้าว error database exist มีอยู่แล้ว ของผมมีอยู่แล้วนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผม export ไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะลบออกนะครับ เดี๋ยวผม กดผิด เดี๋ยวผม drop ทิ้งนะครับ drop ทิ้ง drop ทิ้งนะครับ yes โอเค หายไปแล้ว ไม่มีตาราง ก็ยืน PHP training นะครับ โอเค เสร็จแล้วปุ๊บนะครับ ก็กลับมาที่ เดี๋ยวนะครับ ก็อันนี้คือสร้างฐานข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ อยู่ในส่วนของการสร้างฐานข้อมูล เดี๋ยวเรื่องการ forward engineering เดี๋ยวผมจะตัดไปเป็นวิดีโอตัวถัดไปแล้วกันนะครับ ก็อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ฐานข้อมูล PHP training PHP_training นะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะบอกว่าให้สร้าง table โอเค ก็เดี๋ยวเรายังไม่ได้สร้างนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวถัดไปเลยนะครับ